ทำไงให้อยู่อย่างพอเพียง ทำไงให้ อยู่อย่างพอมีพอกินพอใช้นะครับทำยังไงให้กลับมาใช้อยู่อย่างไทยๆของเราก็คืออย่างหลักพุทธศาสนาก็คือเดินเดินสายกลางทำไงไม่ให้มันตึงเกินไปไม่ให้มันหย่อนเกินไปเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตกับเรื่องของความรู้รักสามัคคีนะครับเรื่องถึงว่าการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นข้าราชการ ใน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอยู่ตำแหน่งไหนก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเอา แนวพระราชดำริของพระองค์ท่านมาใส่ใจในการทำงานมาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มต้นเนาะพระองค์ท่านทรงทำ เป็นแบบอย่างที่ให้พวกเราเห็นมาโดยตลอดอยากเห็นพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนมีความสุขและเชื่อมั่นและก็พร้อมที่จะนำพี่น้องประชาชนเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ท่านตลอด